วันนี้สอนเด็กฝึกงานนะครับ การอัดสแลกการทำงานให้ไวคืออะไรนะครับด่าไปหนึ่งยกแล้วนะครับ เละไปหนึ่งรอบเดี๋ยว วันนี้สอนเองนะครับ นี่มานั่งกันหัวถลอนนะครับ เดี๋ยวเราถามมันเมื่อกี้สอนไปแล้วมันรู้ยัง นี่นะครับกำลังเข้มงวดอยู่นี่ให้นั่งประกบเลยนะครับหย่อนเยอะไปหน่อยนึงก็เลยต้องอัดใหม่ ไหนมึงมานี่มานี่ มาแล้วโหแม่งไม่มีแมสสักตัวเลย เด็กน้อย เดี๋ยวดราม่ากูอีกไอ้เหี้ยมึงไม่มีแมส ช่างเขาตัด อัดยัง อัดเลย นี่ให้มันอัดนะครับ ดู พ่นสี วิธีการอัดกูบอกมึงว่าไงไหนพูดให้ฟังดิอ้าว
ครับ
อัดยังไง
เป็นกากบาทครับสามเกลียวครับ
ตาน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการอัดน็อตเนี่ยนะครับผมบอกก่อนเวลาอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีน็อตสองตัวขึ้นไปเนี่ยมันทำงานร่วมกันสี่ตัวอย่างเช่นน็อตตะแหลก น็อตอะไรก็แล้วแต่น็อตล้อเราจะต้องอัด ทีละสามเกลียว แล้วเป็นการระบาดไล่เข้าไปพร้อมๆกันนะครับมันจะทำงานร่วมกันมันทำให้เกิดความแน่นนะครับถ้าท่านอัดตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปแน่นเลยอีกสามตัวบอกเลยแม่งไม่สนิทแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่วิธีการไล่ให้แน่นนะครับและวิธีการไล่เนี่ยต้องยืนนะครับเอามึงทำดูดิ ยืนไล่ อัดยังไงอัด นี่ครับนี่ยืนอัดอย่างนี้ครับนี่แน่นแน่นอนมาตรฐานกระบอกลมร้านผมเป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่รถแม่งโคตรเยอะแต่ไม่ให้ใช้บล็อกลมสักโป้งนะครับใครมานี่จะไม่ได้ยินเสียงบล็อกลมเพราะห้ามใช้นะครับ รถจะเยอะ50-60 คันช่างแม่งมันแต่ห้ามใช้บล็อกลมนะครับมือชัวร์ฝั่งนู้นอ่านดูดิ อ่านดูดิ นี่ต้องให้มันประกบนะครับเด็กน้อยให้ช่างสอนมาเกือบเดือนแม่งโง่เหมือนช่าง ไอ้นั่น100 กว่าโลน่าจะแน่แน่นอน นี่คือวิธีการอัดถูกต้องนะครับท่านใดที่อัดอะไรก็แล้วแต่ที่มีน็อตมากกว่า2ตัวทำงานร่วมกันให้อัดแบบที่ผมพูดนะครับจะแน่นนะครับ ร้านผมนี่เป็นร้านเดียวไม่ว่ารถจะ50-60 คันอะไรก็ไม่เคยสนใจว่า เยอะไม่เยอะห้ามใช้บล็อกลมมืออย่างเดียวนะครับ11 ปีที่ทำมามืออย่างเดียว นี่นะครับดูการทำงานของเด็กวันนี้โดนด่าไป สนั่นร้านรอบแล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ทำงานหนึ่งเลยช้า แล้วก็ยืนอย่างเดียวยืนทำเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งมันวันนี้ลูกค้าเพียบเลยนี่ให้ดูก่อน ข้างหลังเดี๋ยวลูกค้าใส่แมสเดี๋ยวดราม่าอีกไม่ใส่แมส